หมายถึงกำลังสนใจว่า การออกแบบตู้ปิดตู้เปิด มันจะทำยังไงถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ ตู้ bandpass มันเป็นการผสมระหว่างตู้ปิดกับตู้เปิดเนี่ย มัน จะทำงานยังไง จะคำนวณยังไง
ใช่ครับ
โอเค
มันจะเหมือนเราคำนวณห้องปิดห้องเปิดได้แล้วเราจะเอามา เขียนในแบบยังไงแล้วจะแบ่ง
อ๋อมา adapt
adapt ที่จะจะมาทำเป็นตู้ลำโพงอ่ะมันจะทำยังไง
โอเค อ่า ก็คือเหมือน เหมือนเอามาประยุกต์ใช้งานจริงว่าจะทำตู้ทรงที่เราต้องการเพราะในโปรแกรมมันไม่มี
ใช่ครับ
โอเค จะมาบอกนะครับว่าวิธีการนำค่าเข้ามาทำยังไงนะครับ อ่า ตู้ใบนี้จะต้องกำหนดยังไง ถ้าเป็นดอกประเภทไหน เอ่อ ไว้เดี่ยวไว้คู่ต่างๆ อ่า ทำตู้ ใบเนี้ยเขาจะใส่กี่ดอกในหนึ่งตู้นะครับ แล้วท่านก็ต้องมา กำหนดนะครับ อ่า ประเภทของตู้ลำโพงนะครับ ว่าจะทำเป็นตู้ปิดตู้เปิดตู้ bandpass นะครับ เรื่องเกี่ยวกับพอร์ตลมนะครับ อ่า เราจะต้องมาคำนวณพอร์ตลมกัน เราต้องทำยังไง กำหนดยังไง ด้านสุดท้าย อ่า มันก็จะบอกเกี่ยวกับขนาดของแผ่นไม้ที่ให้เราตัดนะครับ ว่าจะต้องตัดขนาดเท่าไหร่ มีแผ่นไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ครับเป็นเหมือนการตรวจทานการบ้านนะครับ ว่าคำตอบที่ท่านต้องการมันใช่หรือเปล่า อ่า กราฟย่อยตรงนี้ก็จะบอกค่าต่างๆ อย่างเช่น การทำงานของตู้ใบนี้ต่ำสุดที่เท่าไหร่ สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ช่วงชักหลุดไหม ใช้ แอมป์ขนาดเท่าไหร่ ความดังเท่าไหร่ อ่า นี่ก็จะบอกหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องเฟสของตู้ครับ แล้ว โปรแกรมตัวนี้สามารถออกแบบได้ทั้งเครื่องเสียงบ้านและเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ แล้วเรายังมีคลิปวิดีโอสอนการใช้งานตรงนี้เพิ่มเติมให้อีกนะครับ สำหรับท่านที่สั่งซื้อเข้ามาเป็นกลุ่มเฉพาะลูกค้านะครับ ถึงจะเข้าไปดูได้ ขอบคุณมากครับผม